กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ Samsung พิจารณาตัดหัวชาร์จออกจาก กล่องสมาร์ทโฟน มีข่าวลือเผยว่า Samsung อาจตัดหัวชาร์จออกจากกล่องสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ หลังแซะ Apple ในก่อนหน้านี้นะครับ ในเรื่อง การไม่ใส่หัวชาร์จและหูฟังมาในกล่อง iPhone 12 และรุ่นที่ขายอยู่ปัจจุบัน นะครับ เว็บไซต์รายงานข่าวลือแห่งหนึ่งของเกาหลี เผยว่า Samsung พิจารณาจะไม่ใส่หัวชาร์จและหูฟังมาในกล่องสมาร์ทโฟนด้วย โดยเริ่มที่ Galaxy S21 และรุ่นอื่นที่ขายอยู่ แต่รายงานระบุว่า Samsung อาจเริ่มต้นไม่ใส่หูฟังมาในกล่องก่อน โดยหัวชาร์จยังจะมีอยู่นั่นเอง ด้วยผลส่วนหนึ่งที่ Samsung อาจใช้เหมือน Apple คือในการไม่ใส่หัวชาร์จและหูฟังมาในกล่องสมาร์ทโฟน แล้วก็ด้วยผลทางสิ่งแวดล้อม ในการลดต้นทุนโดยรวมของสินค้านั่นเองนะครับ การไม่ใส่หัวชาร์จและหูฟังในกล่องสมาร์ทโฟนช่วยลดระดับสมาร์ทโฟน ลงได้นะครับ หรือไม่ก็ลดในส่วนนี้ไปเพิ่มในส่วนอื่น ซึ่งไปถึงการเปิดโอกาสสินค้าอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นหัวชาร์จหูฟังไร้สายที่ Samsung และ Apple เองก็มีมาเป็นของตัวเองแล้ว เมื่อวันที่ 13 ตคที่ผ่านมา Samsung ก็เคยโพสต์แซว Apple ว่า หัวชาร์จจะยังมีในกล่องของ Galaxy อยู่หลังจากที่ Apple ประกาศไม่ใส่หัวชาร์จในกล่อง iPhone 12 นั่นเองนะครับ ซึ่งไหนก็ตาม Samsung เองเคยกลืนน้ำลายตัวเองมาแล้ว หลังเคยแซว Apple ในเรื่องของการตัดช่องหูฟังออกใน iPhone 7 นะครับ ช่องหูฟังขนาด 3.5 มม ใน iPhone 7 เมื่อปี 2017 ที่ผ่านมา แต่เมื่อปี 2019 Samsung กลับตัดช่องหูฟัง 3.5 มม ออกจาก Galaxy Note 10 เหมือนกัน และแอบลบโฆษณาแซวแบบเงียบๆนะครับ ซึ่งแน่นอนอันนี้เป็นข่าวลือและรายงานจากสื่อเท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องรอติดตามหลังจากนี้ว่า Samsung จะทำแบบนี้หรือเปล่า จะตัดอุปกรณ์ในกล่องสมาร์ทโฟนตาม Apple หรือไม่ หรือจะทำตามแนวของตัวเองต่อก็คือการ ใส่หูฟังใส่อุปกรณ์มาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นข่าวลือนะครับ ยังไม่ยืนยันว่าเป็นข่าวจริงนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ